สวัสดีครับ วิถีควาญชรา วิถีควาญชรามื้อนี้มา มาหายายเตี้ยแต่เช้า บ่ทันได้เอาเขาลักเลยพี่น้อง บ่ทันได้เอาเขาลัก ให้เพิ่นหากินหญ้าก่อน มายามมายามแต่เช้า พูนยายน้อยอยู่ อยู่หลังโรงงาน กำลังกินหญ้าเสืออยู่ยายน้อยก็ได้ มายามตะเสา หวัดดีสวยยายเตี้ยหวัดดีสวยเร็ว หวัดดีสวยเนาะ เตี้ย thank you เร็ว thank you โอ้ยสวยจังเลยโอ้คือน่ารักแต่ว่า โอ้โห สวยๆ คือน่าฮักแท้เนาะเนี่ยเนาะ สาวลาเนี่ยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวรอสักครู่แป๊บนึง เดี๋ยวพอสิ เอาเขามากินกล้วย เตรียมกล้วยเตรียมยังไว้แล้วพี่น้อง เตรียมกล้วยไว้ให้แล้ว สำหรับยายของเฮา หวัดดีสวยหวัดดีสวยสวัสดีจะได้กินกล้วยหวัดดีสวยๆเร็ว Thank you โอ้สวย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  มายามตาเสาพี่น้อง คือจังเอาเขาสวยแท้ปฏิว่าโอ้ยเอาเขาตาเสาบ่ได้ดอกพี่น้อง ให้เพิ่นให้เพิ่นกินหญ้าข้างนอกก่อน ให้เพิ่นกินหญ้าข้างนอกให้อิ่มก่อน ให้ แม่นบ่อิ่มกับพ่อ พ่อบรรเทานะ บรรเทาหิวได้อยู่หญ้าก็มีแน่อยู่ พอเล่มกินได้อยู่ หญ้าก็มีอยู่พี่น้อง มาแต่ท่านไหนเอาขอรักหญ้าก็มี ยายน้อยโอ้ยายน้อยยังยืนสวัสดีอยู่ ยืนสวัสดีเสยอยู่หุ่นยายน้อย วังหันยางกินหญ้าอยู่ มันนี้มายืนสวัสดีแล้วเห็นคนแล้วก็จะอยากเข้ารักที่บันนี้อยากเข้ามากินกล้วย พี่น้อง <laughs> ธรรมดา บ่ว่าคนว่าสัตว์ดอกคันเห็นแนวกินก็ อยากคือกันนั่นล่ะ มากินกล้วย อยากกินกล้วย มายืนล่อสุดโซเลย สำหรับคลิปนี้ขอจบสำนี้แล้วครับเด้อขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บยาได้ความไข้ยาให้มีขอให้มีโชคมีลาภตลอดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนาทุกประการเด้อ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดเงินให้ได้เงินไหลกองคิดทองให้ทองไหลมา ไหลมาเทมาบ่ขาดสายคือสายน้ำพระแม่คงคาบ่มีเหือดแห้งให้เบิดทุกข์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชเยสัพพทนัง สัพพะลาพัง มีโชคมีลาภตลอดกาลเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอจบสำนี้นะครับเด้อสวัสดีครับ